เอาเมล็ดอะไรดีมีเยอะแยะเลยเนี่ย มีถั่วฝักยาวมีเอ่อ มีอะไรนะนี่อันนี้คือ สวัสดีค่ะทุกคน หนาวหนาวหิมะก็เยอะ ล็อกดาวน์ก็ยังล็อกดาวน์เหมือนเดิม ร้านค้าก็ไม่มีที่ไหนเปิดจะอยากได้อะไรก็ต้องซื้อต้องสั่งออนไลน์ เออพอดีสั่งสั่งดินค่ะดินดินมาปลูกต้นไม้ เขามาส่งเมื่อกี้ จะมาแกะให้ดู อันนี้หนัก
สองถุง อันนี้ นี่คงไม่หนัก นี่ก็เดือนกุมภาแล้วเนาะ เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วก็เพาะไปก็งอกมานะมีฟักทองมีถั่วฝักยาวอะไรเงี้ยตายไปแล้ว ไม่ใช่เพาะใหม่ไปเพาะเร็วไป หนาว สั่งไปหลายวันละ จะจำไม่ได้ว่าสั่งอะไรไปบ้าง นี่ เป็นไอ้นี่ นี่ น่ารักน่ารัก จะได้ไปวางในบ้านเนาะ อากาศมันหนาว นี่ด้วย อันเล็กอันใหญ่ นิ่ม นิ่ม หนามือ คนเข้ามาในตู้ก่อน แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาทำการเพาะนี่เพาะใส่ในนี้ เหมือนกับ เหมือนกับที่ใส่ไข่อะ ที่จริงใช้ที่ใส่ไข่แทนก็ได้เนาะ เพาะเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมีอันนี้มาให้ด้วย เอามาคลุมไว้ อันนี้ยังโอ้หิมะ อันนี้ยังไม่เคยลองใช้เลยเขาใช้กันยังไงเดี๋ยวจะไปอ่านดู เดี๋ยวจะไปอ่านดูว่าเขาใช้กันยังไง ดินนี่ก็ซื้อมาหลายถุง
อันนี้มันจะมาเป็นเม็ดอย่างนี้ ทีแรกก็งงว่าเอ๊ะ ทำไมมันไม่เหมือนในรูป <laughs> พอไปอ่านดูปรากฏว่าเมล็ดแบนๆเนี่ยนะคะพอไปโดนน้ำเขาก็จะพองขึ้นมาสูงๆประมาณนี้ เขาจะพองขึ้นมา แล้วเราก็จะได้เอาไป เอาเอาเมล็ดใส่เข้าไปเพาะได้นะคะ นี่มันก็จะมันจะพองขึ้นมา สูงๆถ้าโดนอ่าถ้าโดนน้ำ ก็ง่ายดีนะสะดวกช่างคิดคนคิดทำมาเนาะ เดี๋ยวจะลองอ่า ดูซิว่าจะเอาเมล็ดอะไรลงตรงไหนเพราะว่าเมล็ดพันธุ์ค่อนข้างจะเยอะเลย ดูก่อน เดี๋ยวจะมา ใช้เจ้าตัวนี้ให้ดูนะคะ เจ้าตัวที่ว่าเป็นเม็ด แล้วก็ทำให้ใส่น้ำให้พองขึ้นเนี่ย เป็นอย่างนี้นะ โอเค ใส่น้ำลงไป ในนี้เลย แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวเขาก็สูงขึ้น ตอนนี้เขาก็จะลอย นะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เขา อิ่มตัวแล้วนะอิ่มน้ำแล้วเนาะ เขาก็จะ ล่องลอยไป <laughs> จับให้เขาเข้าที่อยู่ล็อกใครล็อกมัน บางอันเขาก็จะ เปิดอย่างนี้นะจะมีเป็นถุงให้เราด้วยเป็นถุงกระดาษประมาณนี้แหละ เพื่อที่จะใส่เมล็ดพืชพันธุ์ผักลงไปเนาะแต่บางอันก็ กลับหัวกลับด้าน แล้วก็กลับเอาเองนะคะ นี่ ง่ายดีเนาะ นี่ เดี๋ยวนะ โอเค นี่ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะเพาะนะคะ เอาเมล็ดอะไรดีมีเยอะแยะเลยเนี่ย มีถั่วฝักยาวมีเอ่อ มีอะไรนะนี่อันนี้คือ มะเขือยาวพริก ตำลึงก่อนแล้วกัน ชอบกินตำลึง ว่าไปก็ชอบทุกผักนั่นแหละ ตำลึงนะคะ โอเคหาไม้อันหนึ่ง มีเยอะไหม โอเค เทเมล็ดตำลึงออกมา แล้วก็เอาไม้แหย่ลงไป แล้วก็เมล็ดตำลึง ลงไป สักเม็ดหนึ่งหรือว่าเดี๋ยวดูก่อนเผื่อจะ ใส่ไปสักเม็ดหรือสองเม็ดเผื่อมันไม่ขึ้นทุกเม็ดเนาะ นะคะ อุ้ย แล้วเดี๋ยวก็จะมา เขียนวันที่เอาไว้ด้วย ว่า กี่วัน อันนี้สองเมล็ดเดี๋ยวเอาแยกกันหน่อย อันเดียวก่อน เดี๋ยวน้ำที่เหลือนี่สงสัยต้อง เทออกหน่อยหรือว่ายังไงดูก่อน นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่ใช้วิธีนี้นะคะ เนี่ยจิ้มไป ทำไปจนหมด โอ้ย หนาวมือด้วยนะเนี่ย ทำในตู้ มาลุ้นค่ะว่า จะสักกี่อาทิตย์ สักกี่วันอันนี้สองเม็ดไปโลด ความขยันน้อย <laughs> ความขี้เกียจ ขี้เกียจแกะ โอ้ย มันหนาวนิ้วอ่ะเพื่อนๆ มาช่วย ปีที่แล้วก็เพาะนะเมล็ดเอ่ออันนี้สามเม็ดไปเลยนี่อุ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวสักโตขึ้นแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวโผล่ขึ้นมาแล้วค่อยมาแยก อันนี้มีเมล็ดไหมหรือว่ามีแต่เปลือก นี่ ไหนอะ ไปไหนแล้ว นี่ โอเค นี่นะคะ เก็บก่อนที่เหลือ มีหลายอย่างเลย นะคะ แล้วก็ เอานี้มาคลุมนะคะ ให้สนิท มันจะลงล็อกของมันพอดีแล้วก็เขียนเอาไว้ วันที่เก้า เดือนสอง โอเคเดี๋ยวหาอันนั้นมาปิดเอาไว้ นะคะ เท่านี้ละค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ